ขึ้นไปก่อนแล้วเอาบันไดออก
สำบายดี เพื่อนๆทุกคน เมื่อนี้ก็สิมาพาเบิ่งหลวงพี่หลวงพ่อ เพิ่นขึ้นเฮ็ดไฟถึงมณฑปเด้อโอ้ยอดแสง โอ้บ่ชัดเนาะ หลวงพี่หลวงพ่อเพิ่นขึ้นเฮ็ดไฟ ไฟตะข่ายข้างบน มณฑปหลวงพ่อ หลวงพี่ช่างประจำวัดเฮานี่ละ เฮ็ดงานประจำในวัดในว่าเฮานี่ละบ่ว่าแต่อิหยัง เฮ็ดได้หมด เครื่องทรงเครื่องเสียง เป็นช่าง ช่างพร้อมช่างทั้ง ก่อสร้างช่างทั้ง เครื่องยนต์ มัมแบมันนี่ละติ๊กคนเคยมุกละ นี่แบหมกข้างในติ๊กมาคนเคยมุกละ หรือไง เออนั่นละเคยน่าติ๊ก นี่พระช่างเฮา เออว่าเวอร์เดิมหนุ่มบ่เจงพ้อง ตุกจะมือสุบตรุบฮะสินะ บรรยากาศบรรยากาศ โอ้ย้อนแสง รบของหลวงพ่อ หลวงพ่อเปร่งทิตะธัมโม อดีตเจ้าอาวาสวัด อังกูลของเฮา ภาพสั้นๆมั่วๆหน่อยเด้อเพื่อนๆบ่มี ไม้กันสั่น ถือในมือมันสั่น ภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยนำเพื่อนๆทุกคน ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ขอโทษขออภัยนำ คันภาพมันสั่นเบิ่งบ่ชัดก็ได้ นี่คือกุฏิหลังใหญ่ กุฏิหลังใหญ่ นี่ก็แม่นหอระฆัง ไปทางนี้ก็แม่นศาลาการประเรียน มาทางนี้ก็แม่นซุ้มประตู เนมปั้นเห็นทิวทัศน์ ทุ่งนาอันเขียวขจี แต่น้ำบ่มี แค่นี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอสำบายดีทุกทุกคน